40 บวก กล้ามเนื้อลด 70 บวก กล้ามเนื้อหาย ร่างกายเริ่มส่งสัญญาณเตือนภัย 40 70 40 70 ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย ออกยังไง ออกยังไง
เดี๋ยวคุณหมอจะทำให้ดู
ท่าแรกเสริมกล้ามเนื้อช่วงล่างช่วยการทรงตัวคุณแม่ถ้าเริ่มใหม่ใช้เก้าอี้ช่วยก่อนนะครับ ท่าที่ 2 เร่งการทำงานของหัวใจ ถ้ายังไม่ไหวไม่ต้องรีบนะครับ ท่าที่ 3 ฝึกการทำงานประสานกันของร่างกาย ท่าที่ 4 เพื่อฝึกความว่องไวในการควบคุมกล้ามเนื้อช่วงล่าง ท่าที่ 5 ช่วยเสริมความแข็งแรงของต้นขาและกล้ามเนื้อก้น ท่าที่ 6 เพื่อฝึกการทรงตัวและการประสานงานของร่างกาย ท่าที่ 7 เพื่อฝึกการทรงตัวและยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ท่าที่ 8 เพื่อเพิ่มความกระชับของต้นแขน หน้าท้อง และขา
อยากกล้ามเนื้อดีต้องขยับร่างกาย อย่านั่งนานจนกล้ามเนื้อหายนะครับ
ออกกำลังกายอย่างเดียวไม่พอ ต้องกินโปรตีนควบคู่อย่ารอ สูงวัยไปต่อก็แข็งแรงยังไหว
สูงวัยให้พร้อม ต้องเตรียมก่อน 40 จากสสส.